จากไหน เออ โอเค ส่วนที่จับสัตว์ที่ดีที่สุดก็ คงจะเป็นที่นี่นะครับ เนี่ยครับ พอมา spawn ออกมาจาก spawn ปุ๊บ โอ๊ะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับ อะไรครับ ผมอยากได้ไหมครับเนี่ย ผมอยากได้ไหมครับเนี่ย โอ๊ะ ไม่ต้องก็ได้นะครับ ผมเป็นเพื่อนกับแอดครับ แอดเขาให้ของมาเยอะนะ เอาผมให้เลย เอาผมให้เลย ของบวกเนี่ย แป๊บนะ แป๊บนะ เอาอย่านอกเรื่องกันเลยดีฟ่า อย่านอกเรื่องเลยดีฟ่า ผมจะแนะนำที่จับสัตว์ที่ดีที่สุดนะครับ ที่นี่ครับ เป็นที่ตีบอสอะโอ้หลักหลักหลัก เป็นที่ตีบอสครับ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอหาบอสก่อน รอแป๊บครับ รอแป๊บ คือพอตีบอสทุกๆ100ไหมครับ สัตว์มันก็จะออกมาแล้วที่เนี้ย ถ้าเกิดคุณอยากจับอะไรก็จับได้ครับ ก็เพราะว่าสัตว์มันออกมาจากบอส บอสที่นี่เลือด บอสเซิร์ฟนี้เลือด700นะ มีบอสแมงมุมกับบอสซอมบี้ ส่วนใครกล้าหาญมาก็จับบอสนะฮะ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับซอมบี้ทั่วไปหรอกครับบอสเนี่ย เจอแล้วครับ เจอแล้ว เก่งเหรอ มึงอะ มึงอะเก่งเหรอ มึงอะ ดูลูกเราครับ ดูลูกเรา ดู อันนี้ใครตีไว้ไม่รู้นะฮะ ออกมาเป็นแม่ไม้ ที่จริงแล้วเริ่มแรกมันจะเป็น ดูครับ ดูตายปุ๊บมันจะรีโหลด5วิก่อนนะครับ โอ้ไม่ อย่า บอส บอส โอเค เราแนะนำมันแค่นี้ก็พอครับ <coughs> โอเค ก่อนจะจากกันไปนะฮะ ก็ฝากติดตามกดช่วยกันกด Subscribe กับ Follow คลิปผมหน่อยนะครับ โอ้ อยากรู้อะไรก็ถามผมได้ครับ ผมชื่อ MZ ในเซิร์ฟนะฮะ พอดีชุดผมหมดนะบอสเลยตีไม่เข้า ถ้าเกิดคุณมานี่ก็ ไม่เหลือนะฮะเซิร์ฟนี้ตายของไม่ตกนะครับ ยกเว้นที่ Survival ตายของตกนะครับ ช่วยกด Subscribe กันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ